สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยของเราสิไหว้ครูนะคะ พิธีไหว้ครูของเราวันนี้นะคะ
เนาะ ว่าไหนนอนอยู่นี่ นอนตีสามว่าสิบ่นอนแล้วมื้อคืนบ่ไหวบัดหลังกา
ไหว้ครูของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้
บทยังกู
นี่แหละนี่
วันที่ห้ากันยายน
มือสันวันดีครับวันนี้เป็นพิธีไหว้ครู หมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าครับผมโอ้เหลืองามขนาดครับเก้าดีสิบดีคำโบราณเพิ่นว่า
จัดสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
เก้าครับ หมอลำใจเกินร้อยของเฮานะครับ อันนี้คือ ประรำพิธีนะครับ
ว่าเทียนอันหน่อยก็อันเก่าซ้ำกัน
โต๊ะเครื่องบวงสรวง กับครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ผมเครื่องเซ่นไหว้นะครับ นะครับรวมถึงศิลปินที่มาร่วม พิธีสามารถนำ เครื่องประดับ กับการเริ่มต้นในปีที่เก้าฤดูกาลที่เก้านะครับของหมอลำใจเกินร้อย ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามครับผม
อืม
สวยงามยิ่งใหญ่อลังการ เอา คือบ่เกินธรรมะกู นะครับ นี่ก็คือประรำพิธีนะครับ สวยงามนะครับร่วมด้วยช่วยกันกับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยที่ รังสรรค์
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องนะคะ
ความยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็น
อัปเดตยามมื้อเช้ามื้อนี้พิธีการไหว้ครูของหมอลำใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อยนะครับ
นะคะ